อีกหนึ่งข้อมูลครับที่เราได้ลงมาตรวจสอบเป็นบริษัทรับออกแบบที่หลวงปู่เณรคำได้ว่าจ้างให้ออกแบบที่จะมีโครงการเกิดขึ้นในจังหวัดอุบลราชธานีโดยเฉพาะสำนักปฏิบัติธรรมเมื่อเราตรวจสอบแบบเข้าไปดูด้านในแล้วปรากฏว่าสวยหรูเกินกว่าที่พระสงฆ์ของประเทศไทยจะใช้ในการปฏิบัติธรรมครับ ชัยรัตน์ดอกไม้ทองกรรมการผู้จัดการบริษัทวินเทจอินทิเกรตดีไซน์จำกัดเล่าว่า
ถ้าเสร็จแล้วแต่ เป็นอย่างนี้โครงสร้างเป็นอย่างนี้ทั้งหมด
เมื่อต้นปี 2553 หลวงปู่เณรคำ
ในโครงการมันเป็นพื้นที่ของชาวบ้านเขา
ได้ว่าจ้างบริษัทของตนให้ออกแบบสำนักปฏิบัติธรรมสูง
ซื้อตรงนี้เพื่อจะทำเป็นสระว่ายน้ำ
4 ชั้นพร้อมติดตั้งเฟอร์นิเจอร์ครบวงจรแรกๆหลวงปู่เณรคำได้มาดูการก่อสร้างด้วยตัวเองแต่มาระยะหลังโครงการนี้เริ่มสะดุดเมื่อการก่อสร้างสำนักปฏิบัติธรรมแห่งนี้ต้องใช้พื้นที่จำนวนมากประกอบกับชาวบ้านบริเวณนั้นไม่ยอมขายที่ดิน
ตรงนี้เป็นพื้นที่เดิมเป็นพื้นที่เป็นพื้นที่ของชาวบ้านเขาจะไปกว้านซื้อตรงนี้เพื่อจะทำเป็นสระว่ายน้ำ แล้วก็เป็น sport club
ครับ
เข้ามาปุ๊บชั้นหนึ่งนี่เข้ามาเจอเนี่ยเขาจะเป็นล็อบบี้ คล้ายๆกับโรงแรมเขาบอกว่าขอให้เป็นกึ่งอายกลิ่นอายของมูลนิธิเข้ามาหน่อยกลิ่นอาย ของเณรคำมาหน่อยแล้วก็เรื่องของรูปร่างหน้าตาให้กึ่งพุทธการหน่อยอะไรเงี้ยเขาอยากได้เราก็ทำให้
อืม
นะฮะ อันนี้เป็นเลาส์นะฮะเขาต้องการเป็นเลาส์นั่นนี่เป็นที่ธรรมเทศนาของเขาอยากให้เป็นที่พักผ่อนของญาติโยมเป็นแต่นี่ระดับ VIP ทั้งนั้นนะที่มานะ ไม่มีแบบชาวบ้านเราจะมานั่งในนี้ไม่ได้
อืม
นะครับระดับคนมีเงินเขาซีเล็คคนมีเงินมาที่นี่ อันนี้เป็นที่รับประทานอาหาร dining room ของชั้นอาหารเช้าของพระเถระผู้ใหญ่ที่จะมาพักผ่อนที่เล้าที่นี่มาพักผ่อนที่มูลนิธิที่นี่มาปฏิบัติธรรมหรือมาทำเล่นไพ่หรือผมไม่ทราบคืออะไร อาจจะมีบ้างก็แล้วแต่นะ
อืม
อันนี้เป็นคลังเก็บเงินเก็บทองเขาเวลาเราจอดรถปุ๊บเข้าไปในโครงสร้างเรามีเลย มีเป็นห้องมั่นคงมีเก็บแล้วพอหันหลังปุ๊บก็ขึ้นลิฟต์ไปอาคารบ้านมูลนิธิขึ้นเป็นบ้านพักของพระเลขาห้องพระเลขาเลยอันนี้เป็นสถานที่ทำงานชั้น2บริเวณชั้น2ที่เขาอยากได้ว่าจะแต่งในของบริษัทเขามีกี่บริษัทเขาไปแบ่งแยกกัน
อืม
อันนี้เขาบอกให้มีกิมมิคสักนิดนึง
อืม
ให้มี พระหน่อยแค่นั้นเอง อันนี้คือห้องทำงานที่เก็บเงินของหลวงปู่อันนี้ยังไม่ใช่ห้องลับนะ ห้องขึ้นมาหลังจากที่เป็นห้องทำงานของเขาอยู่ใน
อยู่ประมาณชั้นไหนครับ
ชั้น 2
อันนี้ชั้นสอง
ชั้น2ก่อน
ชั้นสอง
ห้องทำงานของเขากับญาติโยมที่เป็นหลายๆบริษัท อันนี้เป็น dining room สำหรับครอบครัว สำหรับพ่อแม่พี่น้องเขา dining room ที่เขาต้องการแบบนี้เป็น ผ่อนอันนี้เป็นห้องนอนของพ่อคุณแม่เขา
ครับ
อันนี้เป็นห้อง security room ไอ้ security คือห้องพระเลขาห้องพระเลขานะขนาดเนี้ยต้องทำขนาดเนี้ยห้องสมุดอันนี้เป็นห้องสมุดอันนี้จะเป็นที่นั่งมีเคาน์เตอร์ drink นะแล้วอันนี้เป็นห้องเป็น section ที่พระแต่ละคนจะมานั่งมา meeting room กันเล็กๆได้เป็นห้องแบ่ง section ให้ นี่ห้องพักผ่อนของเขา ห้องพักผ่อนอันนี้คือที่โต๊ะทำงานเขาด้านหลังเนี่ยเดี๋ยวจะมีรูปพระใหญ่ขึ้นมาขึ้นเป็นที่ช่องลับ นี่ห้อง working ของเขาในห้องนอนใหญ่ นะฮะด้านหลังเนี่ยจะเป็นประตูอัตโนมัติ ที่สามารถหลบหนีหลีกหนีคนขึ้นไปอยู่ชั้นบนได้ อันนี้คือห้องบรรทมของเขาห้องนอนของเขา และสำคัญที่สุดคืออยากได้ requirement เลยว่า อยากได้จะอ่างจากุซี่อยู่ในบ้านนอกกลางท้องนา อยากเล่นอยากมีความสุขกับตรงนี้ก็ลองดูแล้วมีการนอนดูดาวอะไรข้างบนได้ นะฮะ นี่ฮะจอดโซลอยเห็นไหมต้อง request เลย
เป็น RR ด้วย วันนี้บริษัทวินเทจอินทิเกรตดีไซน์ต้องสูญเงินไปกว่า
แต่งโตคือคล้ายๆกับ
600,000 บาท
อะไรก็ลักษณะ
ยังไม่รวมค่าออกแบบ จะโชคดีของคนอุบลราชธานีหรือไม่
ใช่
เมื่อหลวงปู่เณรคำ
มีที่จอดรถ
ยังจะสร้างห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ ชื่อ World Pro เพื่อไปศูนย์รวมจำหน่ายสินค้าต่างประเทศ ครบวงจร